ช่วง รู้ไว้ใช่ว่า
ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจนิฟู้ด
คุณรู้หรือไม่ว่าโรคเกาต์สามารถบำบัดได้ด้วยเอนไซม์ โรคเกาต์มีสาเหตุมาจากร่างกายมีกรดยูริกสูงเกินไปนั่นเอง โดยปกติกรดยูริกในร่างกายของคนเราไม่ควรจะเกิน 6-7 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แต่ถ้าเกินกว่านี้กรดยูริกในร่างกายก็จะเข้มข้นเกินไปจนไปตกผลึกอยู่ตามข้อต่างๆซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์นั่นเอง นอกจากนั้นการรับประทานอาหารที่มีพิวรีนมากเกินไปซึ่งมีมากในอาหารประเภทเครื่องในสัตว์ สัตว์ปีก ผักบางชนิด เช่น กระถิน ชะอม ไส้แตงกวา และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งอาหารเหล่านี้เป็นสาเหตุทำให้กรดยูริกในร่างกายเพิ่มมากขึ้น อาการของโรคเกาต์ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ มีอาการบวมตามข้อต่างๆ มากน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณของกรดยูริกในร่างกาย บางรายที่เป็นมากอาจเกิดอาการบวมตามข้ออย่างเห็นได้ชัด การเสริมเอนไซม์ให้ร่างกายจะช่วยบำบัดโรคเกาต์ได้อย่างดี เนื่องจากเอนไซม์ทำปฏิกิริยา โดยไปละลายผลึกที่เกาะตามข้อต่างๆให้เจือจางลง ก็จะลดอาการปวดได้ตามลำดับนั่นเองครับ ยืนยันได้จากผลการวิจัยของดร.อโนเรนชอว์นายแพทย์ชาวอังกฤษ ซึ่งได้ใช้เวลากว่า 7 ปี รวบรวมผลการใช้เอนไซม์กับผู้ป่วยโรคเกาต์จำนวน 556 คน พบว่ามีอาการดีขึ้นถึง 502 คน คิดเป็น 90% ของผู้ป่วยทั้งหมดเลยนะครับ นี่ถือเป็นการยืนยันได้แล้วนะครับว่าการใช้เอนไซม์ฟื้นฟูผู้ป่วยที่เป็นโรคเกาต์นั้นได้ผลจริง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรู้ไว้ใช่ว่า